พี่ชาเรียนจบ Antiaging มา รู้ว่าสุขภาพและศาสตร์ชะลอวัยเป็นสิ่งที่สำคัญ อยู่วงการอาหารเสริมมาเกือบ 10 ปีค่ะ ไม่คิดว่าจะมีแบรนด์ไหนกล้าใส่สารสกัดขนาดนี้ เป็นคนที่ทาน collagen มาเยอะมากค่ะ แต่จะมีแค่แบรนด์เดียวที่ยกให้เป็นที่สุดแห่งปี แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองทานค่ะ คือตัวนี้เลยค่ะ A Secret Multi Collagen Plus Vitamin แบรนด์ collagen ทั่วไปในท้องตลาดนะคะ จะช่วยบำรุงผิวกระดูกข้อต่อค่ะ แต่แบรนด์ A Secret เขาจะดูแลถึงด้าน Antiaging แล้วก็ลงลึกถึงระดับเทโลเมียร์เลยค่ะ
ด้วยสารสกัดจากเปลือกสนนิวซีแลนด์ที่มีเอนโซจีนอล
ที่ช่วยยืดความยาวของเทโลเมียร์และลดการหดสั้นลงได้ถึง 44% ส่วน collagen นะคะ ก็เป็น collagen ที่ได้รับสิทธิบัตรค่ะ ที่มีงานวิจัยรับรองว่าหลังทานมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ทั้งในเรื่องข้อต่อและผิวพรรณค่ะ นอกจากนี้ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกหลายตัวมากเลยค่ะ ที่เขาจะทำงานร่วมกันเพื่อเสริมประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายให้ดีขึ้น เช่นสารสกัดจากสาหร่ายฮิมาโตคอคัสพูวิเอลิสที่ให้แอสตาซินทิน ผง redcurrant และผง blackcurrant ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ สารสกัดจากเมลอนและสารสกัดจากทับทิม ช่วยในเรื่องของผิวพรรณและต้านอนุมูลอิสระ มีแอลกลูตาไทโอนที่ช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกายนะคะ และปรับผิวให้ขาวใสขึ้น ซึ่งเขาอยู่ในฟอร์มที่ดูดซึมได้ดีกว่ากลูตาไทโอนทั่วไปด้วยค่ะ อยู่วงการอาหารเสริมมาเกือบ 10 ปีค่ะ ไม่คิดว่าจะมีแบรนด์ไหนกล้าใส่สารสกัดขนาดนี้ ถือเป็นอาหารเสริมที่เด่นในเรื่องของการชะลอวัยมากๆเลยค่ะ ใครที่ต้องการเสริมสร้าง collagen ดูแลผิวกระตุ้นภูมิคุ้มกัน หรือว่าดูแลร่างกายให้ลึกถึงระดับเซลล์ ทั้งนวัตกรรมของสารสกัดและปริมาณที่ใส่ พี่ชามั่นใจว่าไม่เหมือนแบรนด์ไหนในตลาดแน่นอนค่ะ พี่ชาแนะนำเป็น collagen ของ a c k ตัวนี้เลยค่ะ